อันชุดออกเจ็ดเก้านี่เนี่ย
งวดเจ็ดเก้า
ครับ
ได้เท่าไหร่
ห้าคน โทรไปหาลูกได้สิบใบหันก็ได้
ได้สิบใบ
โอ
โอ้แสดงความ
้
อยู่กรุงเทพได้สิบ
ดีใจเนาะนะครับ
พ่อบอกพ่อบอกเพิ่นบ่
ใบ ก็โทรไปสิแล้วก็นั่ง
ครับ
แล้ว
อ๋อนั่งนั่งคิดเลข
แกก็นั่งไปสิแล้ว
แล้วก็เทิงความฝันก็เลขคิดพร้อม โทรไปบอกลูกเจ็ดเก้าได้สิบใบ
ได้สิบใบ
ป้าด
แต่แม่นเขาเรียกลูกแล้วมัน
ใจ
คือเรียกเรามันที่สองอีกใครแน่วะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเลขกัน
เลขเลขไอ้ลาง
เลขล่างจ้ะ
ครับ
ก็ยังไข่ได้เขายังได้เนาะ
ได้สิบใบ
ถ้าแม่นบนมันสิบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
พ่อก็ได้ชิ้นหนึ่งมันน้ำบ่ได้
ครับ
ค่ะอ๋อ
อยากยิ่งตรงยิ่งตรงเนาะ
ค่ะ
เขาลินเจ็ด คือชุดนี้แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
พอบอกไปบอกหกสี่แปดเอง
ค่ะ
บ่มีเขาละเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่เก้าไปสินะ
อืม
ครับ
ค่ะ
มาอวยมาหาพ่อ
ครับ
<laughs>
มันหาบ่ได้
โอ้ยเขาเลขเจ้าของ
หาบ่ได้
ผู้ยิบให้พ่อก็ยิบแม่นแม่น เนาะครับเนาะพอสมศักดิ์ก็ยิบ
<laughs>
นั่งคิดจังซี่ไล่ให้กัน
ให้แม่นแม่นครับยิบมาใบเดียว
ไล่ แต่วันนี้ก็มัดมือได้ลูกโทรมา
ครับ
อืมลูกลูกโทรมาถามบอกเพิ่นจังไดค่ะ
โทรมานำนั่งเล่นอยู่ที่แล้วคนเดียว
อ๋อ
ครับ
โทรมาถามอีพ่อเฮ็ดหยังอยู่ว่าติ
อากาศก็ดีดีกับพ่อนางอยู่เบิดมือ
โตใดย่ำโตใดว่าติพ่อเพิ่นถามว่าเลขย่ำโตใดบ่ค่ะ
อ้าวอยู่ที่แล้ว นั่งเล่นจังซี่แล้ว
นั่ง
ไอ้เกี้ยว
นางนี่คืดเลขไปนำแม่นบ่
คิดเรื่องสิแล้ว
ฐานอนโมเมนต์เพิ่นจะมาบอกอีกว่าครับ <laughs> ผีหน้าก็บอกแม่นแม่นบอกครับพ่อ
บ่แม่น
คิดเดาวะไล่เอา
ครับ
อืม
บอกไว้ที่แล้วบอกลูก
ค่ะ
ลูก โตบอกลูก แยกกันไปหาชื่อโอ้โห
ครับ
งวดนี้แห้งแล้วช่างชื่อเด็กเขาสิชื่อขนาด
โอ้ย
งวดนี้น่ะพ่อกะว่าสิเอาตัวใดหนักๆค่ะ ตัวใดสิเอาหนักๆแม่น
เดี๋ยวนี้บ่ โอ้ยมักสี่สิบเอ็ดนี่แหละแฮง
นั่น
โอ้มักชุดนี้บ่ครับ
อ๋อ ตัวเลขที่มัก
มักนอซอหน่อยเนาะครับเนาะ
มักตัวนี้แหละ
อ
มักแห้งนี่สิ
แฮง
ืม
เป็นความฝันต่องวด
คุณพ่อมักตัวนี้อะครับ นี่
เขาให้แปลเอา นอสอนอ
นอสนอ
หกสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเป็นตัวกันนะครับเด้อเป็นตัวกันไว้
แต่ว่าสอนี่มันใส่สองสามโตเนาะ
ครับ
สี่ก็ได้สามก็ได้สองก็ได้
ครับ
นี่มันยันนี่แหละยิ่งนั่งคิดอยู่ที่ว่า ว่ามัน
ไปยิ่งตัวใดดีบ่
จับได้อยู่นะว่า หลีกอยู่นะสองสามนี่
ค่ะ
ครับ
มันต้องรักสี่อยู่นี่แหละ
แสดงว่านางอยู่ห่มม่วงนี่ไม่ได้คิดหยังได้นี่คิดอันนอสนอนี่ได้อเดี๋ยวนี้
ยืนที่แล้วคนเดียว
เนาะ บ่แบบว่า
ลังเทื่อกับหัวงอยลงนี่แล้ว
ลุกขึ้นมานั่ง
อ่ะสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีคุณเฟื่องฟ้าด้วยนะครับสวัสดีเด้อครับเด้อ
คือคล้ายๆกับว่าเฮาบ่อยากให้เลขมันพลาดเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยต้องนั่งคิดแม่นบ่พ่อว่าเฮาจะเอาตัวใดที่แบบจับแน่นๆนะนะ
สวัสดีคุณเกียรติจ๊ะจ๊ะชยานะครับ เกศยาด้วยนะครับสสวัสดีคุณ
เสื้อก็ กลางคืนก็หาย่างเล่น
วีรวิทย์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ
เดินเล่นอยู่สิ
สวัสดีคุณวิเชียนด้วยนะครับ
มือใดฝนฝนตกมันบ่เมื่ออยู่จังซี่แล้วงอแงอยู่
กล่องมั่วนะ
อ๋อ
ผู้เดียว
ครับเนาะ
พ่อพ่ออันก็คือพ่อมาอยู่นี่ก็พ่อมานั่งคิดเลขอยู่โฮมนี่
อยู่จังซี่แล้ว
กล่องมั่วจังหน่อยนะครับ เพราะว่า
บ่
คิดก็
มันอาจ
ไปไส
เบิ่งว่าสิเอาตัว
จะเป็นเครื่องเก่านะ
นี่
ใด
ครับ
นั่นดอก
แม่นบ่
เมื่อเฮือน
อืมอืม
ใช้งานมาหลายปีนะครับโทรศัพท์ก็ดียังว่ามีเงินเปลี่ยนเครื่องใหม่อยู่ขอโทษด้วยครับเด้อ
ค่ะ อันแสดงว่าโฮมนี่คิดได้หลายหลายหลายเทื่อแล้วโฮมบักม่วงอันนี้ถือหลายเทื่อแล้วนั่งมานั่งคิด
โอ้ยหลายแล้ว
โอ้แสดง
มีแต่ยายดอกว่าเล่นข้าแต่งัวสิแล้ว
ค่ะ
ยายก็เล่นดี
แสดงว่าทุกครั้งอีพ่อได้เลขมาอีพ่อจะเอามานั่งคิดอยู่โฮม
โอ้ยโพนเห็นมันถึกดุนั่น
นี่ ฮะโฮมได้พ่อ
เออนั่นเลย
โฮมเก่าบ่
มันตายมันแล้วมันต้นม่วง
โอ้คุณบอกครับ
อ๋อ โฮมม่วงนี่บ่พ่อ
อ่ะนี่แหละต้นม่วง
อันนี้คือเถียงเก่าบ่
เถียงเก่า
เสียงเก่าตัวพุ่น
อ๋ออันนั้นก็เคยถือคือกัน
อันนี้ย้ายขึ้นมาปีบัดนี้ใช้แป้นแล้วโยนขึ้นมาอยู่พี่
แล้วก็ย้ายขึ้นมานี่
อ๋อไทยแปนก็เลยขึ้นมาอยู่ลานหิน
ขึ้นมาอยู่พี่บัด
จ้ะ
บรรยากาศก็ดีดี
ลานหินคือตั้งได้คือคือเสามันคือลงได้บ่
ตั้งให้กินเลยเนาะ
อ๋ออันแปะใช่เลยบ่
เขาให้แตะเลย
ตั้งเลย
ใครเข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับ
อ๋อซ้ำตะแคเนาะ
ทำแต่แค่
ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเหมือนกับพ่อเรื่องนะครับจากคุณพ่อเรื่องเขียนพอดีนะครับนะ
อ๋อมันก็บ่บ่บ่พัดบ่ปิวเนาะ อ๋อคือดีแท้พี่น้องนะคะแสดงว่าคุณพ่อเพิ่นสิมาวิวิเคราะห์ตัวเลขอยู่นี่เนาะ
เออนะครับเพราะเรื่องเพื่อนเน็ตหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ
มันสงบดีนะเพราะว่าหม่องนี้เขาเขาเอิ้นว่าภูอีพ่อว่า
สำหรับรัฐบาลไทยนะครับแต่แอดมินเขียน หกสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเป็นตัวกันไว้นะครับ
มันจะเป็นผู้น้อย
พูดน้อย
คือเน้นๆก็คือสี่หนึ่งนะครับ ตัดเอาด้วยครับเด้อ
เป็นผู้แล้วก็เป็นภูมิเนาะพ่อเนาะเป็นผู้เป็นภูมินะคะท่านผู้ชม
เป็นผู้เฒ่าเด้
ฮะ
เป็นผู้เฒ่าเด้
ผู้เฒ่าจะได้พ่อ
ผู้เฒ่าเด้ว่าอัน
มาหาบ่
นี่
อยู่ภูมินี่บ่ค่ะ
เออเป็นผู้เฒ่าเด้
อยู่ภูมิผู้ตัวนี้ อืม
เฒ่าไม่ยิ่ง
เป็นผู้เฒ่าไม่ยิ่งบ่ครับ
เพิ่นมาหาจักเทื่อแล้วพ่อ
นั่นคือก็
ฮะ หนูอยากรู้จัก
กันคนใจถอยแน่ห้วยกันฟันแล่นหนี้หลุดดิ
ครับ
อ๋อเพิ่นเพิ่นเคยมานี่คือแบบเขาเอิ้นว่าผีเจ้าที่บ่พ่อ
อยู่กันในนี้แล้ว
ผีผู้หญิงบ่ค่ะ
อยู่ในรถที่
ผมยาวหรือผมสั้นพ่อ
ผู้เฒ่าผมยาว
อ๋อผู้เฒ่าผมยาว
แต่เฒ่าเก่าปุ่นเนาะ
โอ้ผู้เฒ่าโบราณบ่ครับ
อืม
แต่โบราณ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาลักษณะใดคะเนี่ย เพิ่นเพิ่นมาบอกบ่คือเพิ่นมาจั่งใด
บอกลังเถื่อ
อ่า
อืมแสดง
แต่ก่อนได้เห็นหน้านั้นมีห้อยใหญ่ได้ห้อยพระบาทเหยียบมัน
ร้อยพระบาท
เห็นห้อยเดียว เหยียบที่สนท่าท่าน
รอยพระบาท
โอ้ยใหญ่เลย
อยู่ในดินหรือในหินบ่
อ๋อนั่นไปนั่นแล้ว
ยังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยก็ไถเลยบ่มียักเทื่อเดียวนี้
โอ
ครับท้ายกบแล้ว
้
เหยียบ ต้นเขาลงวะ
โอ
โอ้ย้ไปบัดมาเหยียบคือห้อยใหญ่แต่ว่า
โอ
เอิ้นเมีย้มาเบิ่งอู้ยเฒ่าเป็นยังไงนี่เพิ่นแล้วมาเหยียบดิเพิ่นว่า
พ่อเห็นเป็นห้อยตีนเลยแม่นบ่
ห้อยใหญ่เลยโอ้ย ว่ามันโศกพุ่นแล้วเนาะ
ซ้ำบ่กระดง ซ้ำกระดงบ่
ใหญ่ซ้ำใด
อันนี้จนนะ
ใหญ่ซ้ำใดพ่อ
โอ้ยใหญ่เลยเนาะ
ต้นม่วงเฮานี่บ่
ฮะ
ใหญ่ซ้ำต้นม่วงบ่
ว้าย
ยังหน่อยอยู่ ซ้ำบ่พื้นอันนี้ตะแคร่เนี่ย
ตะแค
โอ้ยว่ามันใหญ่เลยเดี๋ยวก็ยังเนาะอันห้อยอยู่สร้างเพิงเนาะ
เนี่ย ครับ
พอเหยียบหินน่ะบ่ลึบบ่ได้อันนี้เหยียบ
ครับ
อ๋อเหยียบหินก็มี
ดินนั่น นะ
เอาเขาเจ้าแม่นบ่ในรอยหินเลยบ่
ยังอยู่คู่มือนี่อยู่สร้างเพิงนี่คือเขา
ยังโอ้ยเดี๋ยวนี้กันนะ
คือเขามาทับ
โอ
ยังยังอยู่
ยังอยู่บ่
้บ่
ยังอยู่เลย
ป๊า
ใหญ่เด้
ดอันนี้เขาเอิ้นรอยรอยพระบาท
ครับ
ร้อยกว่าบาท
บ่พ่อ
รอยพระบาท
โอ้มันก็อยู่ใกล้
อืม
โอ้เห็นแต่ห้อยใส่เนาะห้อยกูก็บ่เห็นว่ะ
อื
ครับ
ม
เบื้องซ้ายนี่โอ
โอ้แสดง้ว่ามีจริงเนาะอันนี้เนาะ
ย
เหยียบหินจนยุบ
สิ่งลี้ลับนี่
เหยียบตัวใส่ก็ขี้หินเลยนะสร้างเพิง
ครับ
ค่ะ
อันนี้เหยียบขี้หินเลยนี่เขาจนแปรเล็บแสบเนาะ
โอ
อื่นย้ายมาเบิ่งบ่
้
เพิ่นมาเหยียบตอนปลูกเขาอยู่เขาปลูกเขาขึ้นเพิ่นเพิ่นมาเหยียบนี่บ่ครับอืมครับ
ว่าย้ายไปแล้วนะ เหยียบเขาลงเลยนี่หั่น
โอ้
อืม
โอ้ย
แสดงว่าเพิ่นมาใหม่ๆอยู่ตัวนี้
ห้อยใหญ่จังได๋ย้ายว่าจังมาเหยียบเขาวะ
อืม
บ่ตื่นบ่พ่อ
ฮะ
บ่ตื่นบ่เห็นห้อยใหญ่ๆ <laughs> ครับ
ก็บ่ได้แล้วก็อยู่ธรรมดานี่แหละ
เพิ่นเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดบ่เนาะ
<laughs>
เพิ่นอาจจะบอกอย่างสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
เออ
เนาะ
ตะกี้มันจะหกแน่เนาะอันนี้มัน
แสดงว่าอยากให้เพิ่นรู้จักว่าเพิ่นมี
ครับ
หกแน่
อยู่นะเพิ่นอยู่อยู่สินะ
อืม
อืมเพิ่นดูแลเพิ่นเดินอยู่สายนี้เนาะครับ
อืม
สิเดินอยู่ไสนี่ก็บ่จักแล้วห้อยพระบาท
ครับ
พ่อคิดว่าเป็นรอยพระบาทแม่นบ่ค่ะ
รอยพระบาทต้มใหญ่
อื
ครับ
ๆเฮ็ดเปลืออยู่
คนปกติก็บ่ใหญ่ปานนั้นเนาะพ่อเนาะ <laughs>
ม อ่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแบบว่าคุณพ่อเล่าให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องจริงที่คุณพ่อเพิ่นเห็น
ครับ
เห็นกับตาเนาะพ่อเนาะ
ไว้กับตานี่เนาะ
เห็น แล้วก็เป็นเรื่องจริงบ่แม่นฝันเด้นี่
บ่แม่นฝันแหละของจริงเนาะ
โอ
ของจ้ริงๆเห็นกับตาปลูกเขาไว้เพิ่นมาเหยียบเขาจนยุบ <laughs> โอ้
โอ้คันบ่ได้ฟังจาก
อันอยู่หินยังยังยังเป็นรูปห้อยพระบาทอยู่เลยเดี๋ยวนี้
ไกลบ่เดี๋ยวนี้ไกล
ครับ
อยู่ทางเพิง
ไกลบ่หาหน้าจังสิมีโอกาสจังสิไปเบิ่ง
โอ้ไกลอยู่
ย่างบ่ถึงหรอกเนาะ
ฮะ
ไกลไกลไกลอยู่
ไกลบ่พ่อ
อยู่เทิงภูเขาพุ่นเนาะครับเนาะ
ไกล
โอ้
จักแล้วมันห้อยใจห้อยขัวเนาะ
ครับ
ลืมไปแล้วเหรอ
แสดงว่าความหมายคุณพ่อก็คือว่าผีป่าผีภูผีไฮ่ผีนานี่มีอีหลี แล้วก็เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นนี่มีอีหลี แม่นบ่ค่ะ และถามว่าเพิ่นมาให้โชคก็คือผีผู้หญิงนี่กับเพิ่นมาอีหลี เขาฝันอีหลี คันไผใจบ่แข็งแน่นี่หนีแล้ว
โอ้ ย
บ่ค่ะ
โอ้ย
ใจบ่แข็งคืออยู่บ่ได้กลับเลยแม่นบ่
โอ้ยอยู่บ่ได้แล้วเนาะ
นะครับซอยตีความฝัน
แต่พ่อนี่บ่ย้านแม่นบ่
ของพ่อนำกันนะครับ
อืมก็สิประมาณนี้พี่น้อง
นอสอนอให้เตียวด้วยครับเรือนอสอนอคุณพ่อเป็นฝันตองวดนะครับแต่ว่าคุณพ่อมันตีให้คือไม่ไปไหนนอต้องเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ
นะ
ตัวน้อยนี่ตัวเดียวที่สอนี่สำคัญนะมันสามตัวเนาะ
อาจจะเป็นหนึ่ง ครับ ครับ สอนี่อาจจะเป็นสองเป็นสามเป็นสี่
แต่ว่าตีหน้าตีหลังอยู่นี่เนาะ
ครับ
บอกว่าแล้ว
บน บน
เนาะ
อธิษฐานแล้ว
บน
ปึกแน่ตัวกงหล่นว่ะ
ครับ
กงเลย
มันจังบ่เปลืองเงิน
เอาตรงๆเนาะพ่อเนาะ
อัน
อันนั้นแหละ
ให้ให้ให้ตีเองเนี่ยมันอยากปึกเนาะพ่อเนาะ เพิ่นก็สิมาบ่บอกตรงๆเนี่ยบ่พ่อฮะ เพิ่นสิบ่มาบอกตรงๆเลยบอกใกล้ๆมือบ่มาย่ำมาหยังแน่บ่เนาะหรือว่าจังใด
พ่อต้นมะยมนะพ่อเอาบอมมาแดง
ฮะ
วันผ่า ต้นมะยมเนี่ย
พ่อเอาตอนไหนคะต้นบักยม
มันหลังบ้านดิ
ครับ
นั่นแล้วพ่อพ่อไปเบิ่งเลขหรือยังคะ
ให้ให้ลูกเบิ่งเฮ็ดแล้วก็ลูกไปเบิ่ง
อ๋อพ่อเฮ็ดแล้วไป พ่อเฮ็ดหรือยัง
เออ
พ่อท่าไว้หรือยัง
บ่ชุดบ่ได้เอาอันแต่ชุดออกกัน
ครับ
ชุดนี้พ่อจะเอาบ่จ้ะ
เจ็ดเก้าเห็นไหม เป็นเลขกลางน่ะ
ครับ
งวดนี้เอาบ่งวดนี้
บ่
อ๋อพ่อบ่เอา
บ่เอาได้เลขความฝัน
พี่มาหาเอาอยู่ในหน้าพี่บัด
อ๋อ
ครับ
อ่ะ
พี่มาหานั่งอยู่ในหน้าพี่
ครับให้เพิ่นมาขบอกนะครับเนาะ
อ๋อแสดงว่า
พี่มาหาหน้าพี่แล้วมันยังเย็นดี
แสดงว่าพ่อสิมาเอาภูมิพี่
อยู่ฝุ่นมันโอ้ยคนนอนหมดผู้ใดมันจังไงนั่งใหม่จะลงมาแล้วเนาะ
อืม
อันนี้อยู่จังไดก็ได้เด้
อืม
คำมาหมดจำเล่าก็นั่งเอาอยู่นี่
แสดงว่าเพิ่นต้องการแบบเงียบๆเนาะค่ะเนาะเอาแบบเงียบๆแม่นบ่
อธิษฐานเอาอยู่นี่ มันจะเงียบดี
แสดงว่าพ่อเอาหลายเทื่อแล้วเพิ่นพ่อให้เพิ่นพักติ
อืม
แสดงว่ารอเด้อพี่น้องเด้อถ้าถ้าถ้าต้นยมคืองวดนี้บ่เอา
บอก
เพราะว่าได้แล้ว
เอา เอาแล้ว
หนึ่งสี่หนึ่งนะคะหนึ่งสี่หนึ่งแต่ว่าสอนให้พี่น้องแปลเอาพร้อมเนาะ
พี่ป้าพี่
สอนให้แปลเอาพร้อม
หน้าพี่ละ
ครับ